สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลแล้วก็ช่องมะต๋อยสตอรี่นะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่คณะ นะพยาบาลศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัย ราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะ มาถึงแล้วเนาะ แล้วก็น้องมะต๋อยก็ไปตรวจเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเราก็รอนะคะ ให้ถึงเวลาแล้วก็ไปรายงานตัวแล้วก็เข้าห้องสอบอ่ะส่วนน้องมะต๋อยก็ยังขมักเขม้นนะคะกับการ อ่านหนังสือตลอดเวลาอ่ะ ส่วนรุ่นพี่นะคะนี่ก็น่ารักเลยทีเดียวนะคะสำหรับการต้อนรับนะคะที่จะ มาเข้าคณะพยาบาลศาสตร์เนาะ ก็คึกคักน่าดูเลยนะคะสำหรับ นะคณะพยาบาลศาสตร์น้องๆนะคะที่เป็นรุ่นพี่เนาะเป็น ปีหนึ่งปีสองปีสามน่ารักเลยทีเดียวพี่น้อง น่ารักทุกคนเนาะ มีสัมมาคารวะนะคะไหว้นะคะผู้ปกครองนะที่เดินผ่านไปผ่านมานะ โอ้ย พูดแล้วก็น่ารักนะ ตอยพร้อมไหมลูก พร้อม อยากได้ไหมลูก อยากได้ไหม <laughs> มาต่อยบอกอยากได้นะคะที่ร้อยเอ็ดอยากได้ทุกทุกที่อะเนาะมาต่อยเนาะจะได้มีสิทธิ์เลือกเนาะอ่ะยังไงแม่ก็ ขออวยพรนะ ให้มาต่อยสอบได้สอบติดนะได้ที่นี่เนาะทุกที่นั่นแหละที่มาต่อยต้องการนะก็ได้จะจะได้มีสิทธิ์เลือกนะคะว่าน้องมั่นใจ ที่ไหนจังหวัดอะไรเนาะแต่ตรงนี้ก็น่ารักดีเนาะมาต่อยเนาะพี่ๆก็น่ารักเนาะให้คำแนะนำนะน้องตรวจเอกสารหรือยังนะคะ ก็ขอบคุณนะคะรุ่นพี่พี่น้องเอ้ยนี่เต็มตึกเต็มอาคารอยู่ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่อยู่ในรั้วมหาลัยนะสำหรับน้องมะต๋อยนะคะแม่ก็ขอให้มะต๋อยสุขสมหวังนะคะดังใจคิดเนาะขอให้มะต๋อยสอบได้สอบผ่านนะคะคณะที่ตัวเองชอบแล้วก็ที่ที่ตัวเอง ตั้งใจเนาะ เดินไปอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับน้องมะต๋อย ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะที่ฤกษ์งามยามดีเนาะ แม่ก็นะคะ อยากให้ลูกได้นะ อยากให้ลูกสอบผ่านเนาะ อ่ะนะคะ น้องก็จะเข้าแถวนะ แล้วก็จะ เข้าห้องสอบนะ อ่ะนะคะ วันนี้มาต่อยก็น่าจะพกความมั่นใจมาเต็มร้อยนะ สำหรับการสอบนะ คณะพยาบาลศาสตร์นะ ที่ ราชภัฏร้อยเอ็ดเนาะ ก็แม่ก็ให้กำลังใจนะคะ เต็มร้อยนะคะ สำหรับการสอบในครั้งนี้ อ่านะคะ ก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการไปเข้าห้องสอบเนาะ ก็จะ ตามหลังรุ่นพี่ไปนะ นู่นไงมาต่อยเห็นไหม เสื้อสีทองนะ ตัวน้อยๆนะ
อืม
เตี้ยๆพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ไม่รู้ได้ใครนะ ตัวน้อยจัง
นักเรียนเท่าไหร่ สี่ร้อย
เขาบอกว่าสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบเท่าไหร่นี่แหละ มันก็จะมีการสอบสองรอบ รอบแรกรับเจ็ดสิบ รอบสองก็รับเจ็ดสิบ เป็นร้อยสี่สิบ นะ
อืมรอบนี้รับเจ็ดสิบ
ใช่ใช่ สี่ร้อยกว่าคน
อืม
<laughs>
รอบสองก็รับเจ็ดสิบ
อืม
เออแสดงว่าเราต้องมาสองรอบ
ไม่รู้ ก็ต้องรอดูมาต่อยก่อน มาต่อยสมัครไปกี่รอบอย่างนี้เนี่ยนะ ความหมายที่แม่พูด
อืม
ผู้ปกครองก็มาให้กำลังใจลูกหลานนะพี่น้องนะ
หนูหนูหนู หนู อะไรตก
อ่าต่อไปก็จะเป็นการจัดระเบียบของรุ่นพี่นะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆนะคะ นักเรียนที่มาสอบในครั้งนี้นะ ได้เป็นระบบระเบียบเนาะ นะคะ ได้เข้าห้องสอบกันทุกคนนะคะ จัดระเบียบตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ร้อยกว่าเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มีการชูป้ายนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆนะคะ เข้าแถวเนาะ ก็จะได้เข้าห้องสอบกันนะคะ ก็มีเรียกหาพี่สตาฟด้วยนะคะ ก็รุ่นพี่เดินนำแล้วนะ เพื่อที่จะเข้าห้องสอบเนาะ แต่ไม่หรอกมาต่อยน้องมาต่อยจะอยู่จุดไหนเราก็ยังไม่รู้นะคะ เราก็ดูอยู่ห่างๆเนาะนะคะ ก็จะเดินไปเข้าห้องสอบ น้องๆน่ารักนะ รุ่นพี่นะคะ ก็น่ารักนะ ให้คำแนะนำดีเยี่ยมเลยทีเดียว ไปอีกแล้วนะคะ เดินแวบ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 ไป
ทำไมไม่เห็นลูก
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ลำดับที่สองร้อยน่ะ นู่นไงนู่นไง
อืมไปแล้ว
เสื้อสีทองไปแล้วนะ อ่ะ ก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะ สอบได้สอบผ่านนะคะ ตามที่ตัวเอง คิดหวังนะ
ตัวเล็กกว่าเพื่อน <laughs> เออตัวเล็กกว่าเพื่อน
ตัวน้อยนะพี่น้องนะ ไปแล้ว ตอนนี้นักเรียนก็เริ่มทยอยเข้าห้องสอบกันเยอะแล้วนะคะ รุ่นพี่นำไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งเนาะ
อืม
อ่านะคะนี่ พอขึ้นไปตรงนี้นะ เพื่อที่จะขึ้นไปเข้าห้องสอบนะ มาต่อยบอกว่าอยู่ที่ชั้นห้านะคะ อ่ะเอา พรให้ลูกนิดนึง
ก็ ขอให้ลูกนะครับตั้งใจสอบนะในครั้งนี้นะครับอู้รอบนี้เนาะ
เยอะเนาะนักเรียนมา
รับเจ็ดสิบ นะรับเจ็ดสิบคนนะฮะรอบที่สองก็รับเจ็ดสิบเนาะเป็นร้อยสี่สิบ
รอบนี้สี่ร้อยกว่านะพี่น้อง
นะครับ
นักเรียนที่มาสมัครมาสอบ
ไม่รู้ว่าน้องมาต่อยจะ สมัครทั้งสองรอบหรือเปล่านะ
อืม
ก็รอลุ้นนะ พวกเราก็ พร้อมลุยนะครับ หาเงิน <laughs> นะครับพี่น้องเนาะ
ก็ขอให้ลูกสม
ใช่ขอ
สมหวัง
ใช่ขอให้ลูกสมหวังนะ
นะสอบให้ได้สอบให้ผ่าน นะพ่อแม่ก็เป็นกำลังใจให้ไม่ห่างนะ
ดังดังใจตัวเอง
อยู่ตรงนี้แหละนะคะ
ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ตัว
อยู่ที่ตัวน้องมาต่อยแล้วแหละนะ
ตัวตัวใช่ ตัวเองนั่นแหละนะว่าจะ สอบได้หรือไม่ได้นะ
อืม
อ่ะพวกเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง
สู้ๆ อืมเอาไอเดีย อวยพรให้พี่หน่อยเร็วลูก
ครับก็ขอให้พี่สอบผ่านครับ
อ่าขอให้พี่สอบผ่าน อย่างที่ตั้งใจไว้เนาะ นะคะพี่น้องก็ เราก็มากันทั้งครอบครัวนะคะมาที่ ราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะ ก็เป็นสีสันนะคะในวันสอบเนาะก็มา ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะ ฝากมาให้กำลังใจน้องมาต่อยในวันนี้ด้วยนะคะยังไงก็เราก็รอลุ้นลุ้น สุดขีดนะพี่น้องนะ ลุ้นอยากให้น้องติดผ่านนะ สอบติดสอบผ่านนะคะในรอบข้อเขียนข้อกาอะไรทั้งหมดนั่นแหละนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ